ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ ช่วงเวลาแห่งการสอบ นะครับ เออไม่ใช่สอบสิ เปิดรับสมัคร นะครับพนักงาน อ่าเปิดเปิดรับสมัครบุคคลภายนอกเพื่อเข้ามาสอบเป็นพนักงานของการรถไฟแห่งประเทศไทย จำนวน สี่ร้อยแปดสิบ อัตรา เยอะนะฮะ เป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะ หลายคน นะครับก็ทักเข้ามาส่วนตัวแล้วก็สอบถามเรื่องของแนวข้อสอบบ้าง คุณวุฒิบ้าง นะครับ เรื่องของ อความรู้ความสามารถอะไรต่างๆ นานาเนี่ยซึ่งผมตอบ ไปเยอะนะครับ ตอบทุกคำถามที่เพื่อนๆถามเข้ามามีตกหล่นบ้างก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะจริงๆ ทีนี้ ก็หนีไม่พ้นเรื่องของ คำถามที่ผมต้องตอบอีกคำถามหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของ การใช้เส้นสาย ในฐานะที่ ผมทำงานรถไฟ ซึ่งสอบเข้ามา จากคนที่ไม่มีญาติพี่น้องทำงานรถไฟ จากคนที่ไม่รู้จักใครในการรถไฟแห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึง ต้องทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อจะบอกว่า บางครั้งเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่า จากการได้ยินมาจากข้อมูลที่เราเคยได้รับมา แต่อย่าลืมนะฮะ คำว่าเส้นสายหรือว่าคนที่มีเส้นสายเนี่ยเขากลัวคนเก่ง กลัวคนเก่ง เอาละทีนี้ผมจะมาพูดให้ฟังว่า ถ้าถ้าสมมุติว่า มันมีระบบเส้นสายอยู่จริงๆเราจะจัดการยังไง กับระบบนี้ อันดับแรก หนึ่ง จัดการเริ่มต้นที่ ตัวของเรา เราจะสู้กับเส้นสายได้ต้องเริ่มจากตัวเราเองเป็น number one เริ่มจากใจก่อนเลยครับ คนที่มาด้วยความสามารถของตัวเอง หรือว่าสอบเข้ามาด้วยด้วยสติปัญญาด้วยความรู้ความสามารถของตัวเองเนี่ย คนเหล่านี้ น่ากลัว นะครับ คนพวกนี้น่ากลัว เพราะว่าคือคนเก่ง นะครับ คนเก่งน่ากลัว พวกมีเส้นไม่น่ากลัว พวกนี้โง่ นะครับ อาศัยยืมมือคนอื่นเฉยๆนะครับ แต่ทีนี้ผมจะ พูดให้ให้เพื่อนๆที่กำลังจะสมัครเข้าสอบ ในการรถไฟแห่งประเทศไทยจำนวน สี่ร้อยแปดสิบ คนนี่นะ อาจจะมีคนสมัครถึงพันคนถึงหมื่นคน เพราะมันสมัครง่ายมาก คือสมัครผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ลองเข้าไป ดับเบิลยู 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 ดอท เรลเวย์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช คุณก็จะเห็นว่า มันไม่ได้สมัครยากเลย มันสมัครง่ายๆ ข้อสองคือคุณสมบัติ คุณต้องดูคุณสมบัติของของตัวคุณเองว่า คุณพร้อมหรือยัง คุณมีคุณสมบัติตามที่เขากำหนดไว้ไหม ถ้าเรามีคุณสมบัติพร้อม สมัครไปเลย แต่ถ้าเรายังไม่มีเรามีคุณสมบัติหรือไม่มีคุณสมบัติมาก อ่ะไม่ใช่สิผมพูดผิด คุณสมบัติไม่ครบถ้วน ตามที่เขาแจ้งเอาไว้ อันนี้ คุณก็ไปทำตัวเองให้มีคุณสมบัติซะ วุฒิ การศึกษาถ้ามันมันต่ำเกินไปก็ไปเรียนต่ออัพวุฒิตัวเอง ส่วนมาก หลายคนที่คุณสมบัติไม่ครบ แต่ก็โทษเส้นสายไปก่อน คือกูแพ้เส้น เพราะว่า เพราะว่ากูสอบไม่ได้กูแพ้เส้นแต่จริงๆตัวเองคุณสมบัติไม่ครบ ก็มี อันนี้ก็มี นะฮะ คือไม่รู้แหละ โทษแพ้เส้นไว้ก่อน อันดับที่สามเลย อันดับที่สามเลยก็คือเตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมยังไง เตรียมความพร้อมก็คือ คุณต้องรู้ว่าคุณเนี่ย กำลังจะสอบไปเป็นอะไร ตามตำแหน่งที่เรา สมัครไปเนี่ย เรากำลังจะไปเป็นอะไร นะฮะ คือพูดง่ายๆว่าเขารับวุฒิอะไร สมมุติเขารับวุฒิปริญญาตรีโทษทีนะวุฒิปริญญาตรี วุฒิปริญญาตรีก็คือความรู้ด้านปริญญาตรีที่เราเรียนมานั่นแหละ นะครับ มันมีอะไร เราก็ไปทบทวนความรู้ วุฒิมสามคุณก็ไปดูว่า คุณเคยเรียนอะไรมาบ้างวุฒิมสามเนี่ย นะครับ ข้อสอบมันก็ออกไม่เกินวุฒิการศึกษาของเราหรอก นะฮะไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษา อะไรไทยหรือว่า ถ้าเป็นช่างใช่ไหมก็ปวชใช่ไหมปวสใช่ไหมก็ ข้อสอบมันออกมาเท่ากับวุฒิที่เรา สมัครสอบนั่นแหละ ไม่เกินนั้นหรอก นะครับไปทบทวนดู นะครับ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปอ่านหรอกว่า ใครเป็นผู้สถาปนากิจการรถไฟพวกนี้เขาไม่เอามาออกข้อสอบหรอก นะฮะ เพราะว่ามันเป็น ถ้าจะออกก็จะไปอยู่ในหมวดพวกความรู้ทั่วไปมากกว่า ประวัติศาสตร์มากกว่า เพราะฉะนั้น อย่าไปกลัว นะครับอย่าไปกลัวค่าสมัครแค่สามร้อยห้าสิบบาทเอง นะครับ คุณจะไม่ลองดูฝีมือตัวเองหน่อยเหรอ นะครับถ้าคุณมีคุณสมบัติพร้อมอ่ะ นะฮะผม บอกได้เลยสู้เอาเลยนะครับถ้ามีคุณสมบัติพร้อมนะสามร้อยห้าสิบบาทกับค่าสมัครนะคุ้ม นะฮะอย่างน้อย เราก็ ยัง มีโอกาสที่จะได้ลอง ข้อสอบดูว่าข้อสอบระบบราชการมันไปทางไหน นะฮะถ้าคุณทำได้ จริงๆนะครับ ผมก็แสดงความยินดีด้วยกับทุกคน นะฮะ แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะโอกาสต่อไปก็ยังมี นะครับมันก็ยังมีการเปิดสอบเปิดสมัครอยู่เรื่อยๆคน แก่เกษียณไปคนใหม่ก็ต้องเข้ามาแทนที่นะฮะมันไม่มีใครทำยัน นะฮะ ลมหายใจสุดท้ายหรอก นะฮะตำแหน่งงานมันระบบราชการเกษียณแค่หกสิบ หกสิบก็ออกคนใหม่ก็เข้ามามีแค่นี้ นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะลองดูนะครับสู้ๆสำหรับทุกคนนะฮะอย่าไปกลัวนะครับจงอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี นะครับ สอบเข้ามาด้วยตัวเองอย่างภาคภูมิใจและอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ ติดตามรับชมสวัสดีครับ